English เลย English I ก็มั่วๆไปอย่างเงี้ยแหละอ่ะ
Okay.
อันนี้ซีเรียสจริง
Okay.
อ่ะ
Pump need now 150 watt. You see pump
150 อ่ะ
this one 1.5 kilowatt na.
อ่ะ
1.5 kilowatt you connect in series.
อืม
Series
อ่า
550.
series คืออนุกรมอ่ะโอเค
Yes. Yes. 550. 550
550 and 550 โอเค
plus
ก็วันก็คือแผงละ550แผงละ550 500 plus บวกกันก็เป็น
plus. Yes.
one อันนี้มัน one
And same current. Yes. And same current.
Same เท่ากันหรือ up
Yes. Yes.
little
And a little bit up, no problem because controller manage.
อ๋อ ก็คือขอให้มากกว่า
Yeah.
up
Up.
อ๋อหรือว่าเท่ากัน small เอ้ย
Yes. Up, up, okay, down, no.
Down no
Yeah.
ก็คืออันนี้1,500วัตต์ ก็คือ550 550 550ก็เป็น1,650ได้
Yeah.
โอเค แล้ว and
And parallel,
parallel
you see controller,
เรา see controller อันนี้ต่อคู่ขนาน
this one
อันนี้96 96 วัตต์
960 watt. Yes, 96 watt. You see solar cell, how much ampere?
อันนี้เท่าไหร่
This 14,
แอมแปร์
14.
14
Yes, 14 ampere.
จะว่า you จะ say Thailand <laughs> โอเค14
Yeah,
14 14 28
yeah, yeah,
36
yeah.
เอ้ย
But
ทำไมเราถึงโง่โง่บางเวลา 42
yeah, 42.
42อ้าว
But this pump need 1.5 kilowatt.
อืม
So we connect in series.
อ๋ อ
Yes, we connect in series this pump, okay. But we connect parallel now, have problem in controller.
ก็คือว่าดูปั๊ม first
Yes, pump first and controller first.
ปั๊ม first อ๋อ อ๋อ I know I know and pass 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 แล้ว
Yes, yes, same ampere and same all manage.
same and low โอเค
Yes, yes, okay.
ถ้า up cannot
Up okay, low cannot. Up okay because controller manage all now. Have up controller stop and make current same.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ก็คือว่าแบบเนี้ยเราต่อแบบอนุกรม series
Yes.
เราต่อแบบอนุกรมเข้าไป เพราะว่าที่ต่ออนุกรมเพราะว่าเอาแผงมารวมกันทั้งหมด 3 แผง 550 วัตต์ 3 แผงเราก็จะได้ทั้งหมด อันนี้เราคุยกันแบบว่า เหมือนคนไม่เข้าใจหรือว่าเพิ่งรู้นะครับ ก็คือเอามารวมกันให้ได้เนี่ยอันเนี้ยปั๊มตัวเนี้ยใช้พลังงาน 1,500 วัตต์ 1,500 วัตต์ ก็ถ้าผมใช้แผง 550 วัตต์เนี่ยทั้งหมด 3 แผง ก็จะมากกว่านิดหน่อยก็ใช้ได้นะพอมากกว่านิดหน่อยก็ใช้ได้ มันก็จะแต่ห้ามต่ำกว่าเนอะห้าม low
Low cannot.
Low cannot ก็คือถ้าต่ำกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้ปกติอ่ะมันจะไม่มีกล่อง control จะ separate นะ จะแยกมานะครับ แต่อันเนี้ยเป็นรุ่นพิเศษคือสั่งผลิตให้มันกล่อง control อยู่ในนี้เลย สามารถ setting อะไรต่างๆ ได้ เดี๋ยวเราจะลอง ติดตั้งสายให้เรียบร้อยก่อน แต่ว่าที่จะต้องเพิ่ม 1 อันคือเบรกเกอร์ อันนี้ ถูกไหม
Yes.
แล้ว you จะ connect อันนี้เข้าเบรกเกอร์
Yeah, and this one solar cell.
นี่เข้าเบรกเกอร์แอร์แล้วก็โซลาร์เซลล์ minus บวกกับลบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ย เราก็ เหมือนเบรกเกอร์เนี้ยก็ช่วยในการ safety ปั๊มใช่ ไหม
Yes, safety pump.
safety pump and box control
Yes. Have problem and this one.
ถ้าแบบไฟไม่ดีหรือไฟนี่มันจะดีดแบบปลั๊กประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยได้นะครับ คือซื้อตัวแต่ว่าต้องเป็น เบรกเกอร์ DC นะครับ อันนี้ 63 63 ใช่
Yes. Ampere.
63 แอมแปร์ใช้ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ อันนี้มันแค่ 42 ถูกไหม อันนี้ 42 อันนี้
Yes. Yes.
มากกว่าใช้ได้
Yes.
ก็คืออันนี้มากกว่าใช้ได้ นะครับ ใช้หน้าที่ในการเปิดเหมือนอารมณ์เปิดปิดนั่นแหละ ไม่ต้องทำสวิตช์เพิ่มแล้ว ก็ใช้เป็นตัวนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใส่กล่องหรืออะไรให้มันเรียบร้อยสวยงามนะครับนะ เพราะว่าอันนี้เราปกติอะถ้าเป็นรุ่นอื่นหรือแบรนด์อื่นมันจะมีต้องมีกล่อง control แยก ตัวหนึ่ง2-3 พันนะ แต่อันเนี้ยเราสั่งมานะครับเป็นกล่องที่มัน ถ้ามองง่ายๆเลยที่ขายกันไม่แพงเนี่ย มันจะไม่มีตัวกล่อง control ตัวนี้จะต้องซื้อแยกนะครับ แล้วก็บวกปั๊มบวกอะไรไปก็หลายหมื่นนะครับ แต่อันเนี้ยราคาไม่กี่พันเองนะครับ คือรวมหมดเลยนะครับ แล้วก็ ติดตั้งง่ายๆนะครับ เออจะว่าแล้วอันเนี้ย
This one for pump. I show you open now. Open and see.
Can open เลย เฮ้ยเจาวาดทำไมขัดควงเร็วจังเลยอ่ะ อ๋อ ใช้ของคูฟิก <laughs> พักโฆษณาสักครู่นะครับ <laughs> แม่ พูดนะ
Good.
โอ้ easy นะ
Yeah.
ไหนเนี่ยไอดูสิ เดี๋ยวจะวัดนะ โอเค อ่ะเดี๋ยว
Okay. You open. This one open.
เราต้อง open ด้วยเหรอ
Yeah. Yeah. This one open down also.
open เลย โอเค เอาเลย
Mm.
เอา for show นี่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  แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆ ก็คือตัวนี้มันเป็นปั๊มมาใหม่ ซึ่งมันมีกล่อง control มาในตัว ทางเราก็ กำลังสงสัยในสายชุดนี้ นะครับนะก็เราเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ว่าไอสายชุดนี้มันเป็นอะไร แต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็น ชุดที่ต่อเข้ากับ ตัวตัด auto ในปั๊ม ตัวตัด auto ในปั๊มอะครับ มันจะเป็นสายแบบนี้ให้ต่อพ่วงเข้าไป ตัด auto ปั๊มคือเขาเรียกอะไรลูกลอยตัด auto อะไอ้นี้ cut auto
This one, yes, this one.
อ๋อ จริงด้วยไหมโหกูดเนาะ
Yes.
ไอฉลาดนะ นี่อันนี้คือกล่องที่บอกว่าที่ทุกคนบอกว่าผมคุณจะต้องซื้อเพิ่มเวลาซื้อปั๊มต่างๆนานามาแล้วไม่มีกล่องเนี่ย จะไปต่อพ่วงเข้าโซล่าเลยเนี่ย บางทีมีทำให้มอเตอร์พังได้นะครับแต่มันต้องใช้กล่อง control ตัวนี้ขึ้นมา อันนี้คือตัวโมเดลไอตัวที่จะต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ต้องมีให้พร้อมนะครับ นี่ ตัวนี้ที่มีสายหลาย ๆ หลาย ๆ เส้นเนี่ยครับนะก็คือตัวที่ต่อเข้าแท้งนะครับเพื่ออะไรมันเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวตัด auto ของการเติมน้ำเข้าแท้งอะครับนะแปลว่าสมมติต่อเข้าไปในนี้เสร็จเราไปต่อเข้าตัวตัด auto ตัวนั้นอะพอน้ำเต็มปุ๊บ ปั๊มจะหยุดทำงานเลย ข้อดีของมันก็คือเหมือนทำให้ปั๊มมัน save ตัวเอง ไม่ต้องเติมน้ำตลอดไม่ต้องวิ่งมาดู ก็คือเต็มแท้งแล้ว full tank
Yes.
cut
Cut.
อ๋อ I think good นะครับ แล้วก็วัสดุเหมือนโอ้โหวัสดุเดียวกันนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ออกน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งทนทานแน่นอนตกไม่น่าแตกนะครับนะเราก็ตัดปัญหาไปเลยว่า จะต้องมีกล่อง control ติดตั้งแยก แล้วก็ต้องมีเบรกเกอร์ อันนี้เราแค่ติดตั้งเบรกเกอร์อย่างเดียว สุดยอดจาวาด I think this one นะ
Yes, this one. Yeah.
อันนี้คือเทคโนโลยี the
Yes, next time.
next เจ้าพระยา
<laughs> Yes.
you know โอเคครับ เดี๋ยวให้จาวาดติดตั้งเสร็จ แล้วยังไงก็เดี๋ยวคอยดูผลกันว่าจะหมู่หรือจ่านะครับ โดยช่างจาวาดของเรานี่เองจาวาดทำหน้าหล่อหน่อย โอเค อ๋อ กูดนะ
Yeah.